ขึงเชือก เออนนก็ฟันกระถินอยู่ ขึงเชือกครับ ปลูกน้อยนา กำลังปลูกน้อยนา ส่วนอก็ทำอย่างนี้ ไอ้ต้นนี้มันต้นหญ้าพงไง เอาเครื่องเครื่องตัดหญ้าตัดมันไม่ได้หรอก ตัดไปสามสี่เที่ยวแล้ว มันก็ได้แต่เป็นปุ๋ย มันจะต้องแสะไง แสะรากออกเลยเห็นไหมเนี่ย มันเตรียมแตกแล้วเนี่ย มันลอยก็ไม่เป็นไรรากมันลอยแล้วแต่มันแตกได้ไง ต้องแสะออก แสะออกเลยให้มันเป็นปุ๋ยเนี่ย เดี๋ยวมันตายแล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดี ที่แปลงนี้ก็เช่าไว้ หนึ่งปีแล้ว เช่าหนึ่งปีนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เช่าเอาไว้ให้มันหญ้ามัน ตัดหญ้าให้มันเป็นปุ๋ยเฉย วันนี้ก็มาปลูกน้อยหน่า นี่เนาะต้นน้อยหน่า นี่ ปลูกห่างกัน ต้นละสองเมตร นี่ ห่างกันต้นละสองเมตรขึงเชือกเลย <coughs> ฝนไม่ตกวันนี้ คึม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 ดีจังเลย คึมมั่งแดดบ้างคึมมั่งทั้งวัน ก็แสะแสะทั้งหมดเลย ต้อง ใช้แรงอย่างเดียว แล้วก็ส่วนด้านข้างที่เสารั้วนั่น ปลูกแก้วมังกร แก้วมังกรอย่างเดียว เอ่อพริกด้วยมีพริกเดี๋ยวต่อไปก็เป็น ทั้งเออเป็นแถวแถวเนี่ยปลูกให้เป็นแถวเลย ในหนาแล้วก็มีมะละกอมีพริก แล้วก็กะเพรา ตะไคร้ข่าอะไรเดี๋ยวปลูกเป็นแถวแถวแถวสลับกันไปเนี่ย ปลูกให้เต็มเลย ที่ประมาณสามงานกว่าๆ เกือบหนึ่งไร่นั่นแหละ เนี่ยคือต้นพริกที่ล้อมล้อมไม้ไว้เนี่ย พริกก็ ไก่ไม่กิน ก็ใช้ได้ ปลูกพริก มะละกอตรงนี้ ปลูกได้แต่ ยังเหลือ ต้นไม้บางอย่างตำลึงเนี่ยเพาะไว้แล้วแต่ปลูกไม่ได้ที่ตำลึงไก่มันกิน ยังไม่รู้จะทำยังไงเลย มันจะต้องมีท่อมีอะไรละ ปลูกแล้วให้มันโตขึ้นไปบน ข้างบน